ลูกค้านับร้อยบุกสินทรัพย์ประกันภัย ทวงเงินเคลมประกันโควิด เจอจ่ายจบ โอดตั้งแต่พฤษภาคมยังไม่ได้ ผู้เอาประกันกว่า 100 ราย บุกเดอะวันประกันภัย ทวงเงินเคลมประกันโควิดเจอจ่ายจบ เมื่อวันที่ 2 กันยายน ผู้เอาประกันภัยกว่า100 ราย เดินทางมาเรียกร้อง ขอความชัดเจนในการจ่ายค่าสินไหมจากการติดเชื้อโควิด-19 กับบริษัทเดอะวันประกันภัยจำกัดมหาชน ที่ได้เปลี่ยนชื่อจากบริษัทสินทรัพย์ประกันภัยจำกัดมหาชน ซึ่งทำประกันแบบเจอจ่ายจบไว้แต่ยังไม่ได้รับเงินค่าสินไหม รวมทั้งยังไม่สามารถติดต่อทางบริษัทได้ พร้อมเรียกร้องให้ทางบริษัททำหนังสือชี้แจงชัดเจนถึงกำหนดวันที่จะได้รับเงิน ซึ่งมีผู้เอาประกันบางรายยื่นเคลมตั้งแต่เดือนพฤษภาคม 2564 แต่ขณะนี้ยังไม่ได้รับเงินแต่อย่างใด นอกจากนี้ยังมีหลายรายที่พบว่าสถานะในระบบมีการเปลี่ยนย้อนกลับจากที่ตกลงเรื่องวันที่จะจ่ายเงินเป็นเมื่อวันที่ 31 สิงหาคม 2564 แต่เมื่อถึงวันพบว่านอกจากเงินไม่ได้รับการโอนเข้าบัญชีแล้ว สถานะในระบบยังถูกเปลี่ยนเป็นอยู่ระหว่างพิจารณา นายปัญญากร เครือสวัสดิกุล ผู้เอาประกันภัย ระบุว่า ทราบว่าตนเองติดเชื้อโควิด-19 ตั้งแต่วันที่ 12 พฤษภาคม 2564 และยื่นเอกสารเพื่อขอเคลมประกันแบบเจอจ่ายจบ เมื่อวันที่ 28 พฤษภาคม 2564 วงเงิน 50,000 บาท แต่กลับไม่มีความคืบหน้า และไม่สามารถติดต่อบริษัทได้ ซึ่งตามสัญญากรมธรรม์จะต้องได้เงินเคลมภายใน 15 วัน เช่นเดียวกับนายเพชร สิทธิวงศ์ ผู้เอาประกันภัยระบุว่าติดเชื้อโควิด-19 เมื่อวันที่ 20 กรกฎาคม 2564 และได้ยื่นเอกสารตั้งแต่วันที่ 12 สิงหาคม 2564 แต่ยังไม่ได้รับการติดต่อจากบริษัท มีเพียงแค่แจ้งผ่านทางเว็บไซต์ให้แจ้งคำร้องเพื่อขอเคลมประกันภัยเท่านั้น ส่วนนางสาวศศิการ นิยมสถาปัตย์ ผู้เอาประกันภัยกล่าวว่า ทางบริษัทแจ้งว่าจะได้รับเงินโอนเข้าบัญชีวันที่ 3 7 และ 17 กันยายน 2564 แต่รู้สึกไม่เชื่อถือบริษัท เพราะไม่ได้รับการติดต่อมานาน สร้างความเดือดร้อน ซึ่งคาดหวังจะได้รับเงินประกันภัยที่ทำไว้มาใช้รักษาตัว และใช้จ่ายในช่วงที่ต้องหยุดงาน ด้านนายอรัญ ศรีว่องชัย ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร บริษัทเดอะวันประกันภัยจำกัดมหาชน ยืนยันว่า ล่าสุดมีผู้ยื่นเอาประกันภัยโควิด-19 ขอยื่นเคลมประกันทั้งหมด 6,000 ราย มูลค่าสินไหม 500 ล้านบาท โดยบริษัทจะโอนเงินให้กับผู้ที่ยื่นเอกสารเคลม และยังไม่ได้รับเงินเคลมตั้งแต่เดือนพฤษภาคม ถึงกรกฎาคม 2564 จะโอนเข้าวันที่ 3 7 และ 17 กันยายน 2564 นี้จำนวน 2,000 คนมูลค่า 200 ล้านบาท ซึ่งยืนยันว่าบริษัทไม่ได้จ่ายล่าช้าและมีสถานะการเงินที่แข็งแกร่ง แต่เนื่องจากช่วงเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมามีผู้ติดเชื้อจำนวนมากและผู้เอาประกันภัยซึ่งยื่นเคลม ทั้งที่มีเอกสารไม่ครบและไม่ชัดเจน ทำให้บริษัทต้องตรวจสอบย้อนกลับเช่น เอกสารทางการแพทย์จากโรงพยาบาล หรือใบ PR PCR ที่ต้องมีความชัดเจน เพื่อให้ได้การตรวจสอบถูกต้องครบถ้วน ซึ่งตามปกติที่ระบุในกรมธรรม์จะต้องเคลมเงินประกันภายใน 15 วัน แต่หากเอกสารไม่ครบจะใช้เวลาในการจ่ายค่าสินไหมได้ภายใน 90 วัน นับจากวันที่มีหนังสือตอบกลับจากบริษัท นายอรัญกล่าวอีกว่า ขณะนี้ได้ปรับระบบการตรวจสอบและเร่งส่งเอกสารตอบกลับผ่านทางอีเมล พร้อมกับเพิ่มเบอร์โทรศัพท์ติดต่อเฉพาะเคลมประกันภัยโควิด-19 ยืนยันว่าตั้งแต่เดือนสิงหาคม 2564 ได้มีการตอบกลับอีเมลทุกกรณีพร้อมยืนยันว่า ปัจจุบันบริษัทมีรายได้จากเบี้ยประกันภัยทุกประเภท 300 ล้านบาทต่อเดือน และมีการเพิ่มทุน 200 ล้านบาทเมื่อปลายเดือนสิงหาคม 2564 โดยประกันภัยโควิด-19 แบบเจอจ่ายจบคิดเป็น 10% ของจำนวนกรมธรรม์ที่ขายไป รายงานข่าวแจ้งว่าบริษัทได้ประกาศปิดการขายประกันภัยโควิด-19 แล้วเมื่อเดือนมีนาคม 2564 และได้ทำการเปลี่ยนแปลงชื่อบริษัทสินทรัพย์ประกันภัย จำกัดมหาชน เป็นบริษัทเดอะวันประกันภัย จำกัดมหาชน เมื่อช่วงเดือนมิถุนายน 2564